โปรตุเกสเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการใช้พลังงานหมุนเวียนของโลก โดยพลังงานกว่าร้อยละห้าสิบของประเทศได้มาจากแสงอาทิตย์ ลม หรือพลังน้ำ โปรตุเกสยังเป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โรงผลิตไฟฟ้าจากพลังลมที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป และยังอาศัยความเป็นประเทศชายฝั่งในการผลิตกระแสไฟฟ้าจากคลื่นทะเล ร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำจากเขื่อนขนาดใหญ่ที่มีอยู่เป็นจำนวนมากอีกด้วยระบบสาธารณูปโภคด้านพลังงานที่เพียบพร้อมดังกล่าว ทำให้ในบางช่วงเวลาที่ความต้องการพลังงานมีน้อย อย่างเช่นในฤดูร้อนหรือช่วงเวลากลางคืน โปรตุเกสสามารถผลิตไฟฟ้าได้เพียงพอกับความต้องการในประเทศ จากการใช้พลังงานหมุนเวียนเพียงอย่างเดียว และยังมีพลังงานเหลือเกินความต้องการของประชาชนในประเทศอีกด้วย นอกจากนี้ล่าสุดโปรตุเกสยังมีโครงการที่เรียกว่า What Is ซึ่งเป็นการติดตั้งซอฟต์แวร์อัจฉริยะตามบ้านเรือน เพื่อเก็บข้อมูลการใช้พลังงานและนำมาวิเคราะห์เพื่อจัดทำแผนการใช้ไฟฟ้าของแต่ละบ้าน ให้ประหยัดและมีประสิทธิภาพสูงสุด รวมทั้งหาจุดอ่อนของแต่ละบ้าน ว่าใช้พลังงานสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุในจุดใดบ้าง ซึ่งหากซอฟต์แวร์นี้แพร่หลาย ก็จะสามารถช่วยให้ประชาชนชาวโปรตุเกสประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้เป็นจำนวนมหาศาล รวมถึงลดปริมาณการใช้พลังงานของประเทศลงได้อย่างมาก อย่างไรก็ตาม โครงการพลังงานสะอาดและการประหยัดพลังงานเหล่านี้กำลังเผชิญกับอุปสรรคสำคัญ
To leave their country.
นั่นก็คือวิกฤตเศรษฐกิจ
They're waiting for visas so they can go to Angola,
ซึ่งแพร่ระบาดไปในหลายประเทศของยุโรป โดยโปรตุเกส
the former Portuguese colony in southern Africa.
เป็นหนึ่งในประเทศ ที่ประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนัก จนต้องพึ่งพาเงินกู้
It's a world turned upside down.
ฉุกเฉินของสหภาพยุโรปเช่นเดียวกับกรีซและไอร์แลนด์
Europeans go to Africa
ซึ่งเงินกู้นี้มาพร้อมกับเงื่อนไขที่ว่ารัฐบาลต้องตัดลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น
because of unemployment and lack of opportunity. It's
เพื่อบริหารงบประมาณให้เกินดุลให้ได้มากที่สุด
condition The boat's name is Sad. A group of activists have made a protest video.
และแน่นอน ว่าโครงการพลังงานสะอาดต่างๆ
They say
ถูกมองว่าเป็นรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลำดับแรกๆของรัฐบาล และถูกตัด
All trade unions have
ลดงบประมาณมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นงบสนับสนุนรถยนต์อีโคคาร์ การสร้างแผงพลังงานเซลล์สุริยะในครัวเรือน หรือแม้แต่โครงการ What Is ซึ่งเพิ่งอยู่ในระยะเริ่มต้น และต้องใช้งบประมาณจำนวนมากในการสนับสนุนการวิจัย ก็มีทีท่าว่าจะต้องถูกระงับลงเช่นกัน
Million customers.
นอกจากนี้นักเศรษฐศาสตร์ยังมองว่าวิกฤตเศรษฐกิจจะทำให้การลงทุนในสาธารณูปโภคพลังงานสะอาดใหม่ๆอย่างโรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์หรือโรงไฟฟ้าพลังลมในยุโรปเป็นไปได้ยาก เนื่องจากโครงการเหล่านี้ต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมหาศาลและมีระยะเวลาคืนทุนนานเป็นสิบๆปี จึงไม่ใช่การลงทุนที่จะเป็นไปได้ในภาวะที่อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในยุโรปสูงมากเช่นในขณะนี้ ด้วยเหตุนี้บรรดาผู้สนับสนุนการใช้พลังงานสะอาดในยุโรปจึงต่างแสดงความวิตกกังวลว่าวิกฤตเศรษฐกิจอาจทำให้โปรตุเกสซึ่งถือว่าก้าวหน้าไปไกลกว่าประเทศอื่นๆอย่างมากในด้านพลังงานสะอาดอาจต้องถอยหลังเข้าคลองกลับมาพึ่งพิงพลังงานฟอสซิลอย่างน้ำมันและก๊าซธรรมชาติอีกครั้ง